สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม เจอนี่นะครับพี่น้องครับ วันหยุดก็หาแนวมากินอ่างกันคือเก่านะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับผม มีหมูยอย่างนะครับ หมูยอย่าง ย่างหมูยอพี่น้อง ย่างหมูยอนะครับ จะมากินอ่างพี่น้องมื้อนี้นะครับ มา จวดๆ แซ่บๆ นะผมครับผมพี่น้องครับ หมูยอย่างเคยกินบ่ครับ มาครับมา นะครับ มาพี่น้องมา แซ่บแน่นอนครับผม แซ่บแน่นอนครับผม หมูยอย่าง มาพี่น้องเลย เด้งๆ เลือกนะ เลือก มาครับเลยครับ มามา คุยเนาะ ผมกิน เต็มปากเนาะ แซ่บคัก เต็มปากเลยครับเนาะ ดูครับ แซ่บครับน้อง แซ่บครับ น้ำจิ้มรสเด็ด